โอเคครับทุกท่านเรามาต่อเลยนะฮะ ว่าน่ะโดมมันไม่เปลี่ยนไปสักนิดข้าหมายความว่าในโลกของข้ามันก็หน้าตาแบบนี้เป๊ะเลยก่อนที่โลกจะถึงกาลแล้วสิ้นสุด ในโลกของเจ้าชาโดว์ทำลายมันและในโลกของเราเราทำลายมันด้วยน้ำมือของเราเองจักรวรรดิใช้พลังงานเงาอย่างไม่ยั้งคิด พวกไดนัสขโมยสเฟียร์ไปจากชาโดว์และมันนำพาพวกเขาไปพบกับเสียงอันปริศนาในทะเลทรายเสียงนั่นกระซิบความลับทุกชนิดแก่พวกเขา โอ้โหในเรื่อง นั่นคือวิธีที่ห้องนั้นใช้สร้างตัวเองและโดมป้องกันรอบๆขึ้นมาคือด้วยการใช้พวกไดนัสและสเฟียร์และในของโลกของเจ้าก็เป็นเจ้าที่ช่วยมันงั้นเหรอ ข้าจำไม่ค่อยได้สิสี่เหลี่ยมมิติของข้ามันจะพังอยู่แล้วมันรวบรวมความทรงจำของข้าทุกเส้นเวลาเอาไว้ สี่เหลี่ยมนั่นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยนี่คือทางเข้าห้องมันรู้ว่าเรามาหามันงั้นเหรอมันส่งพ่อบ้านมาต้อนรับแล้วสิ แม่พ่อบ้านจริงๆนะครับ ผู้พิพากษาบ้าอำนาจ รอบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเราจะได้สู้กับตัวการนะฮะ มาเอาพลังมาเยอะครับไม่ต้องห่วงแล้วเดียวตาย แค่สะกิด <laughs> พลังเยอะ รุนแรง เรียบร้อยนะฮะโดนชาโดว์ไป ลากก่อย กระโดดใส่ด้วยเรียบร้อยนะฮะโดนหัว เรียบร้อยนะครับขึ้นเวลมากระตืดนึง และเราก็มาอยู่ในห้องของโบโลเจ้ามีวิธีการเอาชนะห้องนี้อยู่แต่เจ้าลืมมันไปแล้วโชคยังดีที่โพซิมาอยู่กับเราด้วย ในโลกนี้ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าเป็นใครนะโบโลเจ้าไม่เคยมีตัวตนในโลกใบนี้นั่นหมายความว่าโพซิมาลบเจ้าทิ้งไปเมื่อนางปรากฏกายขึ้นที่นี่ พูดอะไรของเจ้านะ ทำไม คือใช่มันดูจะเป็นเช่นนั้นนะ เจ้ารู้วิธีการเข้าไปในเส้นเวลานี้ใช่ไหมข้าลากเจ้ามาที่นี่ข้าต้องให้เจ้าช่วยเพราะข้าจะแฮกเข้าห้องสุญญาคารแต่ข้าต้องรู้ชื่อจริงของมันก่อนซึ่งก็ไม่ใช่เน็กซัสนะชื่อจริงอ่ะแล้วก็มีแค่เจ้าที่รู้แต่แค่เจ้าจำมันไม่ได้ สี่เหลี่ยมยังบรรจุความทรงจำของเจ้าไว้งั้นเหรอข้าจะเชื่อมต่อโพซิมาเข้ากับมันนางจะหาชื่อห้องในความทรงจำที่ถูกล็อกไว้ของเจ้า โอ้ยเจ็บคอ <laughs> โบโลนี่เจ้าหายหัวไปไหนของเจ้ามาเนี่ยเราจับคนที่เจ้าต้องการตัวได้แล้วนะเนมอสน่ะคนของข้าจับเขาได้บนหลังคาด้วยความยินดีขอบคุณนะข้าแค่อยากจะคุยกับเขาเสร็จแล้วเจ้าก็โยนเขาออกไปจากโดมได้เลย จริงหรือนี่คือชายที่ชิงความทรงจำของเจ้าไปงั้นหรือฟังดูอันตรายจริงๆเจ้าจะเอาเขามาทำไมกันวะ ข้ามีข้อเสนอทางธุรกิจจะยื่นให้แก่เขานะแน่นอนว่าเขาจะปฏิเสธก็ได้แต่เขาคงไม่ปฏิเสธหรอก เจ้าดูไม่ค่อยไหวเลยนะโบโลเจ้าเด็กอีตูนี่กำลังเอาพลังทั้งหมดไปจากเจ้ามอบหมายให้คนอื่นเป็น mentor แทนเขาเถอะข้าแนะนำ โอ้ยเจ็บคอนะฮะ ทำเสียงเพี้ยนเนี่ย <laughs> เจ็บคอ มาเนมอสนะฮะ ข้ากำลังจะบ้า เนมอสไม่อยากช่วยข้า ก็คือมันปฏิเสธมึงใช่ไหม <laughs> ข้าจะบังคับให้เนมอสช่วยข้า รู้สึกว่าพลังโจมตีเราตอนตีนี่ก็แรงอยู่นะร้อยมันคิดที่ข้อ ข้าอยากจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลย มานะฮะยกที่สอง ยกสุดท้ายละ ข้าต้องลืมว่าข้าไม่ใช่โบโล โอ้โหโดนท่าเตะ ตัวนี้มันใส่บาทาทมึนมาไหมเนี่ยเอ้ยจ้ะเรียบร้อยคิดที่ข้อ สองรอบ นี่แน่ชาโดไปหา เอ้ยทันไหมไม่ทัน รอให้ชาโดเต็มแล้วกันนะฮะ บ๊ายบายเนมอส เราจะลืมว่าเราเป็นใคร เรียบร้อยนะฮะชนะ โอ้โหเวลขึ้นมาจะเกือบครึ่งแล้ว โอ้อย่างนั้นเองเหรอเจ้าไม่ได้แค่หลงลืมบางสิ่งบางอย่างของชีวิตไปแต่เจ้าแอบเอามันไว้เจ้าจงใจบังคับให้เนมอสกักขังความทรงจำของเจ้าไว้ ของเจ้าและของอีตู อีตูเป็นใครกันชื่อนี้เนี่ยนายกหยอก มันไม่สำคัญอะไรหรอกข้าก็แค่เดาเราอยู่ในช่วงเวลาที่ถูกต้องแล้วแต่พลาดห้วงขณะที่ใช้ไปนิดหน่อยข้ากำลังระบุพิกัดอยู่ เราต้องไปยังอดีตที่ไกลกว่านี้เตรียมตัวโพซิมาไว้ เจ้ารู้ไหมว่าอะไรที่มันพิลึกข้าจำโลกนั้นได้แบบที่มันเคยเป็นน่ะแต่หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย โลกยังคงเหมือนเดิมตอนที่ข้าชิงตำแหน่งของมาสเตอร์ข้าทำทุกอย่างแบบเดียวกันกับที่เขาทำในอดีตทำไมกันนะ โอ้กาเวนข้าไม่ได้สังเกตเลยว่าเจ้ามาแล้วทำไมกันนะทำไมข้าไม่เห็น พวกเขากำลังวุ่นอยู่กับการฝึกนะโบโลเจ้าสัญญาว่าวันนี้เจ้าจะให้ข้าเจอกับศิษย์ที่เก่งที่สุดของเจ้านี่จำได้ไหม ข้าพูดงั้นเหรอเอาสิงั้นก็เจอกับอีตูเลย อยากเจอกับนายกกูเหรอไม่ใช่ละชื่อมันเหมือนเฉยๆนะฮะ มา แมปนี้เป็นแมปที่ผมชอบนะ พื้นด้านหลังสวยและเพลงก็มันมากกาเวนไม่เคยสงสัยอะไรเลยข้าไม่ใช่โบโลแต่เขาไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำอุ้ยเจ็บจุงเบย มาติดสถานะเลือดรัวๆนะอีตูนั้นเยี่ยมไปเลย สับ มารอบเดียวเขาก็ตายแล้วนะฮะจุ๊บ นั่นแหละเปิดการ์ด ข้าเริ่มที่จะคิดเหมือนโบโลแล้ว สรุปแล้วมันคือคนเดียวกันใช่ไหมเนี่ยอีตูกับ <laughs> โบโลเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ข้าจะอยู่ในตำแหน่งปุโรหิตอีกต่อไป โอ้โหชาโดอย่าให้ของเราเต็มนะอย่าให้ของเราเต็มนะ <laughs> อยากใช้บ้าง โอ้โหท่าเต้นบีบอยอุ๊ยไกลไป โอเคอันนี้ถึงอยู่ โอ้โหเต็มช้าเหลือเกินชาโดเรานะฮะ แหมเราทั้งคู่ไม่เป็นไรหรอก มาสักทีนะฮะชาโดรอใช้อยู่ จูแวบโดนไหม โอ้โหเฉียดหัวไปนิดเดียว แค่นี้ก็ให้ไม่ได้อโดเว สมแล้วที่เป็นคนของข้า เรียบร้อยนะฮะซัดกลายเป็นร่วงเลย <laughs> อีก2คนก็น่าจะจบแล้วนะฮะ แหมเป็นเกมที่เร็วจริงๆ ในที่สุดเขาก็ไปสักทีข้าเต็มกลืนกับคำแก้ตัวของเจ้าแล้วเมื่อไหร่เจ้าจะบอกความจริงกับข้าเรื่องการเป็นอีตูตัวจริงเรื่องที่ข้าเป็นตัวปลอมอีตูมีคนเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องมีสองคนหรอกเชื่อผมปวดหัว <laughs> ข้าบ่นกระปอกกระแปกแบบนี้ตลอดเลยเหรอเจ้านี่บ่นได้ทั้งวันทั้งคืนเสียจริงข้าขอละไปพักได้แล้ว เจ้าบอกว่ามันจะทำลายสำนักและปลดปล่อยคนพวกนั้นให้เป็นอิสระเจ้าบอกว่ามันจะเป็นการซื่อสัตย์กับทุกคนกับตัวเราเองโบโดจากไปแล้ว ทำเสียงดังไม่ได้นะครับขออภัย ฟังนะมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นข้าอยากทำให้มันชัดเจนก่อนโบโดเสียสละไปมากแล้วทั้งหมดนี้มันสูญเปล่าหรืออย่างไรฮืออีตู แล้วก็เจ้าไม่ใช่คนลวงโลกเจ้าแค่ เป็นข้าอีกคนนึงเข้าใจไหมพับผ้าสิขอแค่เจ้าลืมมันได้เราทั้งคู่นี่แหละถ้ามันจะพอมีทางอะนะ เรื่องนี้ช่างน่าตื่นเต้นจริงๆสรุปคือเจ้าไม่ใช่โบโลตัวจริงโพซิมาเราใกล้ถึงความจริงแล้วแค่ย้อนอดีตไปอีกนิดนึงเท่านั้น โอเคแป๊บนึงนะ มา อีตูข้าหงุดหงิดกับเจ้าจริงๆมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะเจ้าหนีไปตอนกลางคืนอย่างกับผู้ละทิ้งจัดการทหารยามไปต้อง5 คนนี่จะให้ข้ามีชีวิตสงบสงบสักวันไม่ได้หรือไงเฮ้ย มีการบ่นนะฮะโบโลต้นแบบ พระเจ้า มาสเตอร์ได้โปรดเถอะข้าทนทำต่อไปแบบนี้ไม่ไหวแล้วมันไม่เหมาะกับข้าเลยข้าอยากจะออกจากสำนักปล่อยข้าไปเถอะยังกังวลเรื่องพวกขี้แพ้พวกนั้นอยู่ใช่ไหมอีตูว่าต้องเสริมความสามารถให้เจ้าพวกนั้นตายเพราะว่าพวกมันไม่ควรค่าจะเอาไว้แต่เจ้าไม่ใช่แบบนั้น ถึงเวลาต้องฉีดยาให้เจ้าแล้วตอนนี้ยายเจ้าก็วอกแวกนักเจ้าจำคติของสำนักเราได้ไหม คติพจน์นะฮะ ลืมเลือนอดีตมุ่งสู่อนาคตข้าจะไม่ลืมถ้อยคำเหล่านี้มาสเตอร์มันแผดเผาความทรงจำของข้าย่อยยับกลิ่นมันอย่างกับความตาย และถ้าท่านไม่ปล่อยข้าไปในตอนนี้ข้าก็คงจะต้องบังคับท่านหลีกไปซะ มานะครับ มาสเตอร์โบโล ผมจำไม่ผิดร่างสามมันจะให้เราใช้ข้าจะไม่ตอบเขามันจะให้เราใช้เงาเรื่อยๆนะฮะโบโลเป็นแค่สัตว์ประหลาด มา ค่อยๆสับเน้นๆ เขาหน้าไปตาเป็นอย่างไรข้าจำไม่ได้ โบโลสมควรโดนแล้ว ตัวละครบ่นเรื่อยๆไปนะฮะข้าเองมีเพียงข้าเท่านั้น ข้าจะไม่ฆ่าใครอีกแล้ว เรียบร้อย ยิงลูกดอกนะฮะ โอ้โห โพสท่าโคตรเท่อะ นี่ไงร่างเงากับร่างเงามาละ ใครกันเหตุใดเขาช่างดื้อรั้น ข้าหยุดเวลาแล้ว ไม่ทันฮะ อุ๊ย สวยฮะชาโดใช้ได้เรื่อยๆอย่างนี้ก็หวานหมู อุ้ยคิดติคอไม่ติด เอาอันนี้ไปก่อนนะ ฮึบนี่สับหลังไม่ทันข้าเองเพียงข้าเท่านั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่อ่านอันที่มันขึ้นตรงกลางจอกันรู้สึกรบกวนสมาธิ มาฮะยกที่3อ้าวเฮ้ยหน้าตาเหมือนกันเฉย30 ปีผ่านไปแล้วแต่ เขาชื่ออะไรนะโปโลงั้นหรือ เอ้ยมันจะวาร์ปเมื่อกี้เขาหน้าตาเป็นอย่างไรข้าจำไม่ได้คำพูดเดิม ซับ ข้าเองมีเพียงข้าเท่านั้น ไม่มีโบโลอยู่ในโลกนี้อีกต่อไปแล้ว ผมเติมคำพูดให้มันนะเมื่อกี้ <laughs> รีบอ่านไปหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับเล่นอีกตัวหนึ่งก็น่าจะขึ้นก็น่าจะได้สู้กับตัวการแล้วนะฮะจากที่ผมเดาๆ ข้าเป็นใครกัน โอ้เข้าใจแล้วตอนนี้งั้นเจ้าก็ไม่ได้ย้อนเวลามาแต่เจ้าเคลื่อนเวลาแทนตั้งหากและหนุ่มน้อยนี่ก็คือสำเนาของเจ้าเขามาแทนที่โบโลสำเนาน่าจะเป็นข้อมูลของเจ้าอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เห็นซับมันเขียนเงี้ย <laughs> แล้วเจ้าก็ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้ลืมว่าตัวเองนั้นเป็นใครกันเจ้าโกหกทุกคนโกหกกระทั่งตัวเองเจ้าคืออีตูที่แท้จริงสินะ พอทีข้าจะบอกเจ้าทุกอย่างขอแค่หยุดเสียทีข้าจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้แล้วกับโบโลด้วยก่อนที่เขาจะ ก่อนที่ข้าจะ ยอดมากชิบะตะเตรียมพร้อมสำหรับการแฮกได้อีตูชื่อจริงของห้องสุญญาคารคืออะไร ระดับภัยคุกคามเวสโคสมีผู้บุกรุกลักลอบเข้ามาในเน็กซัสตัวการเอกหญิงจะลงทัณฑ์ผู้บุกรุกความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่แม่งทำร้ายจิตใจชิบหาย <laughs> แบบนี้อีกแล้วเห็นนางชักทีข้าแบบกระดิกกระเดี้ยไม่ได้เลยนางช่างน่าสะพรึงกลัวก็ขยับไม่ได้เลยฮะ ข้อกล่าวหาปรากฏแล้วทายาทชาโดและจิตเงาล้วนนำโลกไปสู่จุดจบพิพากษาประหารเน็กซัสกำลังตกอยู่ในอันตราย เป็นอะไรของนางนะ ข้อกล่าวหาโบโลหรือที่รู้จักในฐานะอีตูที่แท้จริงเปิดเผยข้อมูลอันเป็นความลับของการเดินทางข้ามเวลาและเขียนเรื่องราวของโลกใหม่ขึ้นมา เป็นความผิดของเน็กซัสเน็กซัสเปิดเผยก่อนอีตูที่แท้จริงใช้มันเพื่อทำการทดลองกับมนุษย์พิพากษาผิดพลาด โพซิมานางไม่เสถียรเน็กซัสไม่มีทางให้คำตอบหนึ่งเดียวโจมตีตัวการหญิงเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีนางแล้วห้องสุญญาคารก็ทำอะไรไม่ได้ มาครับนี่จะเป็นแมปที่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะฮะ นี่ชุดสีสองสี ผมก็เลยไปเลือกอาวุธที่ผมค่อนข้างที่จะคิดว่าโอเคที่สุดมาเล่นนะฮะนั่นก็คือนี่เจ้าดาบชาร์จนะฮะ เน็กซัสกำลังโต้แย้ง อะไรเนี่ยสเฟียร์เป็นของเงาอ้าว <laughs> ไม่ถูก โดนดึง แม่นี่เคาะ ซับเรียบร้อยเน็กซัสกำลังโต้แย้ง ไดนาตี้หักหลังเงาอ่ะเห็นด้วยเห็นด้วย ไดนัสหักหลังเงานะไม่ใช่ไดนาตี้ยอมรับแล้ว สับรอบเดียวไปจิตเงานั้นอันตรายเอาเป็นเห็นด้วยก่อนแล้วกันครับ คือเอาง่ายๆอ่ะคำตอบจากที่ผมแบบเล่นเมื่อรอบที่แล้วนะฮะผมสังเกตว่าถ้าเราตอบว่าเห็นด้วยแบบบ่อยๆอ่ะเป็นมักจะเป็นคำตอบที่ถูกนะฮะ ส่วนมากแบบคำตอบที่ผิดแบบพวกปฏิเสธอ่ะมันจะไม่ค่อยออกมานะฮะเน็กซัสกำลังโต้แย้งเอาอีกแล้ว จิตเงามีความผิดคัดค้านนะกันนะฮะ น่านไง <laughs> ให้ตอบสีฟ้าไว้ก่อนนะครับสำหรับผมนะ แหมถึงเราไม่รู้ก็ตอบสีฟ้าไว้ก่อน มานะครับยกที่2 แหม เน็กซัสกำลังโต้แย้งเมื่อกี้เต็มๆอีตูหักหลังอาจารย์ของตนเห็นด้วยแล้วกันนะฮะเอ้าคัดค้านเหรอ อ้าวเรียบร้อย อีตูหักหลังเฮวาส คัดค้านแล้วกันเอ้าไม่ถูกแปลว่ามันหักหลังจริงใช่ไหมเนี่ย อุ้ยเจ็บ ซับ ไม่ร่วงฮะ โอเคเน็กซัสกำลังโต้แย้ง เดี๋ยวเลือดเขาก็จะหมดแล้วอีตูคือรัชทายาทเหมือนโบโลทรวาสไม่ใช่รัชทายาทเมื่อกี้อ่านผิดนะฮะ <laughs> รีบอ่านไปหน่อย คือผมต้องแบบคิดด้วยว่าแบบไอ้ตัวนี้มันจะออกมายังไงนะฮะ เน็กซัสกำลังโต้แย้งมา อีตูที่แท้จริงมีความผิด เอาไงดีวะคัดค้านนะกันเอ้าผิดเหรอ โอ้ตายแล้ว อุ้ยไม่ได้ ถ้ามาโดนอีกรอบนึงเราไม่รอดแล้วเนี่ย โอเคดวงยังมาอยู่ <laughs> มาครับยกที่3แม่ หมุนไม่ทัน โอ้ไกลไปนะฮะ แม่มันมีบาทาทมินด้วย เรียบร้อยเน็กซัสกำลังโต้แย้ง ทายาทกำจัดอีตู ข้าเป็นผู้บริสุทธิ์เสียใจแล้วกันจริงๆเราเป็นผู้บริสุทธิ์เหรอ <laughs> ทายาทสังหารโลก ไม่ใช่ข้าข้าไม่รู้ตอบไม่รู้ก่อนนะฮะ ถูกด้วยตอบไม่รู้ อุ้ยพลาดไปนิดเดียว อุ้ยอ้าวไม่ทันนะฮะ โอ้โอแต่ไม่เป็นไรนะครับเลือดมันแบบยังไงอะเราขโมยมันได้ ทายาทสูญเสียสเฟียร์ เป็นความจริงแล้วกัน มานะฮะ ได้อยู่เลือดเราเยอะเน็กซัสกำลังโต้ตอบข้อนี้ตอบผิดๆก็ได้ทายาทมีความผิด ตอบว่าใช่แล้วกันผมอ้าวปฏิเสธแปลว่าไม่ใช่แปลว่าเราไม่มีความผิดนะฮะ โอ้เจ็บ มาชาโดว์เต็มพอดี เรียบร้อย <laughs> ว่าจะอยู่เว้นซะหน่อยแต่มาดูเวลาโอ้โห17นาทีเปลี่ยนแปลงเป็นไม่เว้นนะกันนะฮะฆ่ามันเลยแม่ ผมลงคลิปสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็คงจะได้ดูตอนสุดท้ายกันแล้วว่ะฮะ ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะไปลงสัปดาห์ไหนแต่เอาไปว่าสัปดาห์หน้าเป็นคลิปสุดท้ายของ Shadow Fight นะสำหรับ chapter นี้ Nexus Shamexus เมเจ้าได้ยินข้าหรือไม่ข้ารู้นะว่าเจ้าอยู่ที่นั่นที่นั่นท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นเจ้าเป็นคนแรกในหมู่พวกเขาเอาละไปตายซะเม มีการบอกให้ไปตาย โลกไม่ได้ตายเพราะเราแต่ตายเพราะชาโดว์เพราะเขาเปิดไอ้ประตูแห่งเงาบ้าบอนั่นงั้นเราก็กำจัดเขาเพื่อช่วยโลกกันไหม แต่ไม่ได้หรอก เจ้ารับมือเรื่องนี้ไม่ไหวแน่ ก็เขามันคนรักเจ้านี่หว่า ไปตายซะเม ข้าเหนื่อยแล้ว ข้าเหนื่อยหน่ายกับไอ้ความลับการสมรู้ร่วมคิดทั้งหมดนี่เต็มทีแล้ว โกหก เน็กซัส ข้าโกหกฉัน ข้าโกหก โกหก เป็นข้าสมบูรณ์ โอ้ ขอละหุบปากสักที โอเค ชิบาตะ เร็วเข้าชิบาตะ นางชื่อเม แก่นของเน็กซัสคือเม เดี๋ยวนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปฮะ เดี๋ยวตัดไว้ก่อน